ถ้าเอาราคายก 3 ตัว
29 ครับ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆราคาพอเอานะครับ พี่น้องกะสิพามาเอาอยู่ที่พยุงฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนี่แม่ลูกนี่งามๆเลยนะครับเนาะลูกหนาๆนะครับเหมาะสำหรับเป็นแม่บอกพร้อมกับ งัวสาวนะครับงัวทองกันอาจจะมีให้นะครับแล้วก็ผู้ใดอยากได้งัวชาโลเล่นะครับพี่น้องครับก็มีให้ตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นงัวทองบ่ครับพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับนี่ตัวนี้ก็ย่างหนาเลยนะครับ นี่มีชุดตั้งฟาร์มให้ด้วยนะครับเด้อเป็นชุดงัวสาวญี่ปุ่น พิกัดก็อยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ว่าดีราคาเกษตรกรก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ มาเบิ่งไปที่ละคูที่ละเบอร์ให้กันแล้วกันนะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC นะครับช่อง Boonchoo Channel แล้วก็สวัสดีป๋าบุญชูนะครับ
ครับ
FC ของพยุงฟาร์มน้ำนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ มีมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้หลาย แล้วก็เรื่องการประกันของฟาร์มคือประกัน2 เดือนนะครับตามเอกสารยึดเอกสารเป็นหลักนะครับการประกันภายนอก2 เดือนนะครับบ่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามนะครับที่ยกขึ้นมาเป็นสากลนะครับพวก หัวมีตำหนิหรือว่ามีปัญหามีอย่างแบบใดเขาก็สิแจ้งนะครับพี่น้องรับได้จังค่อย โทรสอบถามเรื่องราคานะครับต่อรองราคากันนะครับส่วนมื้อนี้มีขุมครับ ขุมหนังนะครับขุม
ขุมไส้งัว
มี3ไซส์นะครับขุมไส้งัวนะครับ3ไซส์ S M L นะครับ จัดราคาพิเศษนะครับจาก550 บาท
ครับ
มื้อนี้390ครับ
390
390ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
ครับผม
แล้วก็มื้อนี้แม่ลูก
ครับ
มีแม่ลูกแล้วก็แม่ม้านนะครับแล้วก็หลายแล้วก็ทางลางบ่ทันได้เอาขึ้นมาอีกก็มีนะครับ
มีนะครับ
อยากมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งได้ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิมีโปรให้พร้อมครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0927170886 นะครับแล้วอีกเบอร์หนึ่ง 0621298031 นะครับ2เบอร์นะครับติดต่อทางขุมได้แล้วก็ติดต่องัวได้นะครับผม
ครับ
มื้อนี้กันหนาๆย่นๆทั้งสี่พี่น้อง
อันนี้ลูกบักงามตัวนี้บักงามเลยพี่น้อง
นี่ครับหนาๆย่นๆครับ
อ้าว
มาเบิ่งกันครับว่าสิอยู่จังใดแบบใดนะครับ
เบอร์แรกเอาตัวไหนครับ
ตัวแรกนะครับเอาแม่ลูกไล่ตั้งแม่ลูกไปเลยครับ
เอาอะไรแม่ลูกงามๆนี่แหละ
แม่ครับเอาแม่ลูก
อันนี้ลูกตัวแม่ด้วยครับลูกนี้ยางงามเลยครับ
แม่ครับ
หนาย่นๆเอาบ่ได้เห็นโดนแล้วครับพี่น้องแบบนี้
ลูกสาวเค31ครับ
ลูก KF31 หลังแตกๆน้องจักเดือนแล้วครับ
2ที่เข้า3ครับ
2จะเข้า3 เดือนนะครับพี่น้องนี่นอกตั้งๆหลังเปีๆใหญ่ครับ ลูก KF31 นะครับ เอาหางใหญ่
แม่ก็145ครับส้นสูง
เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ว่าก็น่าจะเป็นลูกหนึ่งนะครับเพอเบิ่งจากเขาเพิ่นก็มีเขากันเดียว
ลูกสดไอ้แม่สดดีอยู่พี่น้อง
นี่นะครับ
แม่ใส่145นะครับ
นี่ครับลูก
คู่นี้จัดมาครับคู่แรกนี่
คู่แรกจัด29ครับ
29,000อันนี้อีหลีเป็นบ่ครับ
แม่นครับ29ครับ
เพราะว่าถามเพื่อความสงสัยนะครับ
ตะกี้เขาก็สิว่ากันเยอะหลายบาท
อันนี้หลายเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ลูกแบบพรีเมียมครับนี่
อันนี้ลูกเกรดพรีเมียมอีหลีตัวนี้งามตัวเมียเด้อครับพี่น้อง
ตัวแม่ครับตัวแม่อันนี้ที่พี่น้องถามในคลิปไปหลายคลิปว่ามันคืออหย่างมัน
ย่อยๆ
เขาว่าอย่างก็เห็นสายบือมันอย่างมันบ่
บ่
อันนี้ป๋ามันชูแค่อธิบายไปฟังแล้วนะครับเรื่องอันนี้มัน
ครับผม
เป็นความลึกนะครับ เป็นความลึกของงัว
ความลึกนะครับ นี่พวกนมหมูหยวดตะหน่อยได้พี่น้องตัวนี้อ่ะนี่เพิ่งแผ่นหลังนะครับ แม่นี่ให้ลูกงามนะครับ ลูกเทบๆ29,000นะครับ พี่น้องสิเสื้อว่า29,000นี่แหละตัวนี้นะครับ29,000 29ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ตำหนิบ่มีครับ
ตำหนิไม่มีเด้อครับพี่น้อง
29,000 บาทนะครับ
เบิ่งทางไทยเอาเบิ่งชัดๆ
29,000นี่ออกค่ารถเองเด้อพี่น้อง
ออกคารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับออกค่ารถเอา
อยู่ไกล
แม่นว่าหลายเพิ่นก็ต่อคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ก็เรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่านี่พี่น้องส่วนหลายก็ว่าค่ารถส่งได้บ่นะครับที่ได้บ่ก็คือต่อรองกันได้นะครับนิดๆหน่อย
อันนี้ บอกมองขายเลยนะครับเด้อพี่
แม่นครับมองขายเลยครับ
ครับคู่แรกนะครับเนาะคู่ที่สองครับ
คู่ที่สองครับ
อันนี้ลูกบักใหญ่เลยเด้อบัดนี้แม่ก็ใหญ่นะครับ อันนี้ลูกตัวแม่คือกันเด้อพี่น้อง
คู่ที่สองนะครับ ลูกตัวแม่แม่ลูกเป็นลูกของ VL นะครับ
ลูก VL
แม่นี่ผสมช็อกโกแลตไปแล้วเป็นรุ่นท้องเลยครับ
อันนี้แม่ทับช็อกโกแลตให้แล้วนะครับ
แม่นครับเป็นรุ่นท้องเลย
ลูก VL จักเดือนก่อนจะหก
ลูก VL ได้5 เดือนกว่า
5 เดือน
5 เดือนกว่าครับ
เป็นว่าลูกที่ไหนครับ
เนี่ยเพิ่นว่างวดเขายาวเนี่ยมันเป็นลูก
ลูกแรก
ลูกสองลูกสามลูกหลายบัดนี้คันเขายาวเบิ่งเขามันก็มีกันเดียว
นะครับ ลูกสองสิไปเนี่ยแหละพี่น้อง
มันเป็นงัวเขาดี แต่ว่าสุดเด้ครับ ลูก
สดดี
หนาครับนี่
ลูกตัวใหญ่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่145กันครับเอาประกันอยู่140บวก
เอาประกันต่ำๆให้นะครับ140บวก
แม่นครับหูนะครับนี่หู
คู่นั่น29,000คู่ที่สองนี่เท่าไหร่
คู่ที่สอง29,500ครับ
29,500เด้อครับพี่น้องครับได้ใหญ่แล้วก็ได้ทับให้แล้ว ได้โบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ พี่น้องนี่ได้รุ่นทองตัวแม่มันพร้อม แม่หางยาวลากดินนะครับเนาะเล็บสักจึกนะครับนี่เบิ่งผลงานของลูกลำตัวตรงหนอกตั้งนะครับเนาะเอามักแบบใด29,500หรือจะมักลูกตัวนี้เอา29พ่อของแม่แรกนี่ครับ <coughs> ดูเอาเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะแดดกะสีผู้ผู้ผู้ได้พี่น้องเด้อสักหน่อยตัวนี้ตัวสีง้อแดงดีครับโคตรนะครับเบอร์ที่สองนะครับ เบอร์ที่สามครับบัดนี้
เบอร์ที่สามนะครับ
ลูกตัวแม่คือกัน
อันนี้ก็ลูกตัวแม่ครับ
ตัวแม่
เบอร์ที่สามนี่เป็นลูกของล็อกโค
ลูกของล็อกโคนะครับ
แม่ผสมช็อกโกแลตครับ
แม่ใส่ช็อกโกแลตลูกจักเดือนเหรอล็อกโคนี่
ลูกอายุ5ครับ
5 เดือนเด้อครับพี่น้องลูกล็อกโคนะครับกสิมีปานอยู่ด้านซ้ายนิด
ไปรุ่นท้องเด้อพี่น้องรุ่นท้องรุ่นท้อง
แม่ใส่พอได้ให้เพิ่น
แม่นี่ช็อกโกแลตครับ
แม่ช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องเอาเดี๋ยวย้อนมาเบิ่งคู่นี้ก่อนเด้อพี่น้องซ้ำแดดมันมาบางคนอาจจะท่านเห็นสี29,500เด้อครับเบอร์ที่2นี่เอามาเบิ่งคู่ที่3แม่ทับช็อกโกแลตแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่สูง 145 ครับ
145 ได้เด้อพี่น้องครับ
เอา 140 บวกไปครับ
140 บวกได้ โคมที่ 3 โคมใหญ่คือกัน เอ้า คู่ที่ 3 นี่เท่าไหร่ครับ
คู่ที่ 3 29 ครับ
อันนี้ก็ 29 คือกันนี่พี่น้อง คู่ละ 29,000 นี่ มีคู่เมื่อกี้ละ 29,500 ตัวนี้ก็ 29,000 คือกันนะครับ เดี๋ยวเสเบิ่งหางลูกหน่อย เอาหางเป๊ะๆ ใหญ่ๆ นี่แหละครับ เห็นไหม แม่บักใหญ่ไหมนี่ไหม นี่ เอาหลักสองเองนะครับ อันนี้ลูกที่ไหนครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นงัวประมาณลูก บอกว่าเกินลูกสองหรอกครับ
ประมาณลูกที่สองนะพี่น้องครับ
เพราะว่าคันเบิ่งเขาผมก็เห็นมันมีกันเดียว ผมก็เป็นลูก แต่ว่าแม่นี่สด
ครับ แต่ว่ามันก็สดอยู่แหละพี่น้อง
แม่นครับ เนาะ แม่สดลูกก็สด
เลือกเอาพวก
นี่ครับ
นมบ่ติงนะครับ
ไงหนา
ครับ เรื่องนมติงนี่บ่ถือว่าเป็นตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ นมติงพวกขวัญพวกจอมพวกหยังมันจังซี่ เขาบ่ถือว่าเป็นตำหนิแล้ว ส่วนงัวตัวนี้มันเป็นงัวแม่นาคนะครับ บ้านเฮาเอิ้นงัวแม่นาค
ครับ
บ่ปลาก็สิคืองัวชาโลเล่นะครับแต่ว่ามันบ่แม่นเล่
ครับ
มันเป็นงัวนาค
มันเป็นงัวนาคก็สิออกตาแดงๆ
งัวดอน บ้านเฮาเอิ้น
ครับผม
แต่ว่าลูกนี่บ่ต้องสืบครับ
ครับ นี่ ต่อลูกหนางามดีอยู่พี่น้อง ลูกนี่ได้โบดมาเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
จะติดปานด้านซ้ายมานิดนึง
ลูกหนาบักไง
ด้านขวานี่บ่ปาน แต่ว่าได้หนาได้ยาว บ่เป็นแม่บล็อก เอามันก็ 29,000 หนึ่งเนาะ ได้ตัวงามปานนี้
แม่นครับ ตัวตะกี้เฮาบ่สืบดอกพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้คัน 29 ได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูก แม่น ได้รุ่นท้องพร้อมนี่ ครับ พอเอาครับ
เอาสามเบอร์ละ เบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่เป็นแม่ท้องครับ
บัดนี้เข้าสู่งัวท้อง เอาตัวชาโลเล่ก่อน
เอาชาโลเล่ครับ ชาโลเล่นี่ท้อง 7 เดือนนะครับ
7 เดือน เป็นชาโลเล่แม่บักใหญ่เลยนะครับ ตัวจริงๆ นี่พี่น้อง
อันนี้ก็ประมาณ 150
เออ ใส่นี่ก็ถือว่าชาโลเล่แม่ใหญ่นะครับเนาะ ใส่ประมาณ 150 เป็นเล่น่าจะโลนธรรมชาติเลยพี่น้อง
นี่ครับ
นี่ท้อง 7 เดือนครับ
ท้อง 7 เดือน
ท้องเล่หรือมั่นครับ
ท้องตัวนี้เป็นงัวท้องมั่นครับ
ท้องมั่น
พ่อพันธุ์ ใส่พ่อพันธุ์แล้วเลือดร้อยครับ
เออ ใส่พ่อพันธุ์เลือดร้อยบราห์มัน ลูกออกมาก็สิเป็นเล่มั่นล่ะพี่น้อง เอ้า
แม่นครับ แล้วก็งัวตัวนี้นี่ งัวตัวนี้ดูข้างสองฝั่งนี่ ครับ ซ้ำกัน แต่ว่ามันก็ซ้ำกันแบบว่าปกติคันงัวดูข้างสุดมันสิเป็นสุดข้างใดข้างหนึ่งครับแต่นี่สองข้างสั่นซ้ำกัน
เออ ครับ
นะครับ กะสิว่าสุดก็ได้ แต่ว่าข้างนี้คือกัน
มันลงมาซ้ำกัน
แม่นครับ มันซ้ำกัน
เออ นี่ อ่ะ
สำหรับผู้เลี้ยงครับ
ลูกที่ใดครับของแม่นี่
แม่นี่ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง เอาว่าไว้เท่าไหร่ตัวจังซี่
ตัวนี้ 29 ครับ
ตัวนี้ก็ 29,000 เล่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เล่ใหญ่ครับ เล่ใหญ่
ตัวใหญ่นะครับเนาะ พวกขาทกขาถอนบ่มีดอกครับพี่น้อง นี่แข้งขาใหญ่ๆ นี่ครับ ลำตัวยาวๆ ตัวจริงนี่ใส่บักใหญ่เด้อครับ งัวเล่นี่หายากเด้อ ใส่ใหญ่ๆ แบบนี้พี่น้อง อ่ะ
เลือดสูงครับ มาใส่มันอีกครับ
เลือดสูงใส่บราห์มันนะครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับ อ่ะ นี่ งัวท้องเล่ ต่อไปก็สิเบอร์ที่ 5 นะครับพี่น้อง ก็สิเป็นบราห์มันตัวใหญ่ๆ นะครับ ตัวนี้หนังหนาแฮงนะครับ แดงเข้มโบดนะครับ
ผมจำได้นะครับ ตอนตะกี้เนาะ
ทันสมัย
ตัวแบบตัวนี้ที่ขายกับป๋าบุญชูนะครับ อยู่ฟาร์มโก
ครับ
เท่าไหร่ก็ 130,000 ติช่วงโควิด
แม่น โควิด 130,000
นี่ครับ บึง
นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้มันท้องนะครับเด้อ
ตัวนี้ท้อง 6 เดือนครับ
ท้อง 6 เดือนครับ พ่อใด
KF31 ครับ
KF31 เด้อพี่น้อง มันท้อง KF31 ลูกที่ไหนครับ
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ตัวแม่นี่
ก็150มันบ่ขาดหรอกครับ เอา 145 บวกไป
เอาใส่ 145 บวกนะครับพี่น้องครับ ท้ายเปๆ หลังเปๆ นะครับเนาะ นี่ เป็นงัวลูกที่ใดก่อน
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ
ใหญ่ครับ ใหญ่แฮง
ตัวจริงนี่ใหญ่หนาแฮงนะครับพี่น้องครับ นี่ แต่สิย่างอ้อมข้างให้เบิ่งนะครับเนาะ เออ นี่ เออ เอา นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นอวยใส่แสงให้เบิ่ง เออ เอา โอเค ยืนสวยๆ บัดนี้ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับบัดนี้
ตัวนี้ไว้ 37 ครับ
37,000 ได้ใหญ่ได้หนาเด้อครับพี่น้อง ได้ท้องพร้อม 5-6 เดือนแล้วนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอา
ผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงบ่คักเด้อครับนี่
37,000 ผู้ใดมักของใหญ่นะครับเนาะ นี่แหละ ซื้ออยู่พยุงฟาร์มนี่ได้ 30,000 กว่า คันอยู่คอกอื่นอาจจะ 4 กว่าได้ตรงสิ มันหนาแฮงนะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆ เลยล่ะ เอา
หลังนอนได้ครับตัวนี้
หลังนอนได้นะครับ
เต็ม
นมบ่ติงนะครับเนาะ นี่ หลังเปๆ
นอกตั้งโจโก้ครับ
นอกตั้งๆ ใหญ่ๆ เอาของดีที่เด็ดครับพี่น้องครับ ตัวนี้ ผู้ใดมักงัวท้องหนา หาแม่บอกติดคอกไว้ ถ้าส่งลูกงามๆ นะครับ เอาตัวนี้แหละ บ่ผิดหวังแน่นอน ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิไม่มี
คันอันใดมีตำหนิหม่องใดเดี๋ยวทางฟาร์มสิบอกนะครับ แจ้งพี่น้องไป
มีตำหนิสิบอกนะครับพี่น้อง
บอกครับ
แล้วก็เพิ่นรับประกันให้ 2 เดือนพุ้น
รับประกัน 2 เดือน งัวท้องกะพี่น้องบ่มั่นใจนะครับกะให้
ตรวจดีก็ได้
ให้พี่น้องตรวจอีกเทื่อหนึ่งภายใน 1 เดือนนะครับ
นี่เพิ่นตรวจได้ไอ้ด้วยเครื่องอัลตราซาวด์เบิดแล้วครับ
แม่นครับ ใส่เครื่องอัลตราซาวด์เลยครับ
นี่ อ่ะ งัวท้องตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่สาวครับ
ต่อไปสิเป็นหมู่งัวสาวหนาๆ นะครับพี่น้อง นี่หนาๆ ตันๆหางย่นๆ
นี่ครับ
นะครับ
สาวพร้อมผสมนะครับนี่
สาวพร้อมผสมแล้วนะครับ
15 16 เดือน
15 16 เดือน โดยประมาณมื้อนี้ก็สิสูงประมาณใส่ 140 เบียดๆ นะพี่น้อง
ตัวนี้ 104 ครับตัวนี้
เออ 104 ได้อยู่ตัวนี้ เอา
นี่ครับ
หนังหนาแฮงนะครับพี่น้อง
หูๆ เลยครับนี่
15 16 งาม เดือน นี่หนา นี่เบื้องหน้าตา นี่นะครับ บ่ให้เบื้องหนังคอครับผม นี่หนาเท่าไหร่เบิ่งเอามุมนี่ เล็บสวยๆ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะให้ดูแผ่นหลัง เออ นี่นะครับ เบื้องแผ่นหลังเป๊ะๆ เราจะถามราคาให้นะครับ
หางก็งามเลยครับเพื่อน
หางพวกบักใหญ่เด้อตัวนี้พี่น้อง
เป็นตาเลี้ยงครับ หูหนาครับเพิ่นนี่
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็เอาเป็นราคาขายกันครับ 19 ครับ
ตัวนี้ 19,000 ได้พี่น้อง เอาผู้ใดหางัวหลอดสองก็มาเอางัวสาว ถือว่าพร้อมผสมเลยล่ะครับผม มัน 15 16 เดือนแล้ว ได้ใหญ่ได้หนา นี่ พวงหางหลังเป๊ะๆ นะครับ
หมูนี่บ่เกินอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ได้ผสมแล้วครับ เพราะว่ามันเพิ่งเต็มสาว
อันนี้ใส่ 140 ได้พี่น้องครับ นี่ 19,000 นี่ใส่ 140 สวยเลยล่ะตัวนี้ เอาเบื้องหน้าตรงหูสั้นหูยาว
หนาตึ๊บ เป็นงัวดูกหมูครับตัวนี้ กระดูกหมู
สวยๆงามๆเลย 19,000 ตัวใหญ่ ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปก็เป็นแม่สาวกันนะครับพร้อมผสมเหมือนกัน
แม่สาวพร้อมผสมหมู่นี้มันจักเดือนเหรอตัวนี้
หมู่นี่ก็14 15 เดือนครับ
14 15 เดือน ตัวนี้ส้นสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ประมาณ137 38
137 38 เป็นงัวแดงบดนะครับพี่น้องครับ สีแดงนะครับ
สีแดง
137 38 นะครับ ส้นสูงตัวใหญ่ที่พี่น้องตัวจริงๆนี่
ใหญ่หนาครับ
หน้ากระโหลกก็ใหญ่ๆนะครับเรียบเป็นเหียนเอามาเบิ่งใส่นี่เนาะว่าเพิ่นจะเปิดมาเท่าใดหมู่นี้เท่าใดครับใส่
19 ครับ
ตัวนี้ก็19เด้อครับพี่น้อง เอาผู้ใดมักแดงนะครับพี่น้องครับ แดงๆสวยๆนะครับหนาๆนี่ใส่กะเกือบๆ 140 เพื่อกันแหละพี่น้องหมู่นี้ก็ได้เนาะ19 อยากยกชุดไปมีพิเศษให้เด้อพี่น้องเด้อ
ยกชุดมีพิเศษครับ ยกชุดมีพิเศษ
เดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังตัวนี้
อ้วนๆ พร้อมผสมครับ
นี่ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปพรีเมียมเหมือนกันครับ
ตัวนี้ทั้งยาวไปดิพี่น้อง
ยาวเลิกหนาสูง
หนาสูงใหญ่ งาม โครงสร้างใหญ่แดงเข้ม ตัวนี้ยังว่าจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็16 เดือนครับ 15 16 เดือน
15 16 เดือนพี่น้องมันคิดได้ผสมแล้วล่ะเอาตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ก็19 ครับ
เอาสามตัวนี้ตัวละ19เด้อพี่น้องครับนี่สามตัวนี้แหละตัวละ19ผู้ใดอยากยกชุดงัวสาวไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแดงเลยก็บดพร้อมเด้อพี่น้องเอาหางไงโครงสร้างดีใหญ่เลยล่ะตัวนี้ก็ได้นี่นี่เจ้าไหนมูนี่มันอันนี้สูงเกิน150แท้ๆละใหญ่ขึ้นนี่อ่ะนะครับเบื้องหน้าตานะครับนี่เดี๋ยวผมจะถอยมาไกลๆให้นะครับได้อพี่น้องครับจะได้เห็นทั้ง 3 ตัวว่าตัวละ19,000มันตัวใหญ่เท่าไหร่พูดนะครับนี่นี่เอาเทียบเอานี่แหละของดีจากพยุงฟาร์ม ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเป็นงัวชุดตั้งฟาร์มครับ
สามตัวนี่บ่
แม่นครับ
สามตัวนี่เป็นงัวสาวเด้อพี่น้องกะสิย่านมสุดโตแล้วล่ะ
เอาเหลี่ยมๆนะครับนี่
เหลี่ยมๆ
เฉลี่ย125 บวก
125 ขึ้นนะครับพี่น้อง
แล้วก็งัว9 เดือน8 9 เดือนครับ
งัวถึง8ถึง9 เดือนก็สิมีแดงเข้มๆแดงใหม่ๆโบดเนี่ยเป็นตัวแม่สุดโต
ตัวเมียทุกตัวครับ
เออนี่นะครับมีอยู่ 3 ตัวนี่เป็นชุดตั้งฟาร์มไห้นะครับเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งภาพรวมๆให้ก็จะได้หัวโล้นมาตัวปันตัวหนึ่งคือตัวนี้หัวโล้นเฮ็ด
หนาๆยาวๆครับ
นี่เฮ็ดเขาให้แล้ว มันเป็นลูกพอสายทั้งใดแน่ครับหมูนี่
หมูนี่กับผู้บ่มีใบ
อันนี้บ่รู้ว่าลูกพอใดเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ เป็นงัวบราห์มันเฮานี่แหละ
เออบราห์มันกับ
แต่บ่มีใบ
ถือว่าเป็นบราห์มันลูกผสมนะพี่น้องเด้อ
แม่นครับนี่ครับ
โบดทั้ง 3 ตัวนะครับนี่เลือกเอาใส่กับ125 บวกนะครับ ตีต่ำให้
แม่นครับ
ชุดนี้เปิดราคาเดียวเลยบ่
ชุดนี้เปิดเป็นราคาเดียวเลยครับ เป็นยกเป็นราคายก
ราคายก
เป็นขันเป็นราคาแยกตัวละ11,500
ขันแยกตัวละ11,500
500แม่นครับ
เออเดี๋ยวถึง
แต่บัดนี้เป็นราคายก
ราคายก 3 ตัว
11,500 ไปเลยล่ะเอาราคายกไปเลยครับ
ครับผม
คันเอาตัวเดียวนี่11,500แต่ว่าคันราคายก29ครับ
ครับ ถ้าเอาราคายก 3 ตัว
29ครับ
แต่ว่าคันเป็นราคาแยกรวมหลังวันที่33,000 34,500มานี่แหละพี่น้องครับนี่ อ่ะเลือกเอา
อันนี้29ส่งฟรีให้อีก100 โลครับ
อันนี้29นี่เกินคุ้มนะครับเด็กว่า3ตัวมันบ่เป็นงัวตัวน้อยสูง110เซนนี่พี่น้องครับ125นี่มันตัวใหญ่เท่เด้
อ้วนสุดโตครับนี่
29,000หาใส่ได้ เตียงหอดเกี่ยวขอก็ได้กันแล้วอีกเครื่องนึงอ่ะตัวนี้
แม่นครับ
นี่
ลูกค้าก็มาจัดไปชุด2ชุดด้วยครับเมื่อวานนี่
แล้วก็สำหรับผู้ใดอยากได้ชุดแบบนี้เขาอยากได้5ตัว6ตัวตามสั่งได้บ่จัดไป
สั่งได้ครับก็คือสั่งได้ว่าอยากได้5ตัว6ตัวจ้างอยู่ระยองล่าสุดก็25ตัว
มีงบอยู่ 30,000 40,000 50,000 แสนนึงได้อีกตัวที่สั่งมาได้เลยพี่น้อง
สั่งมาได้ครับรีดองเขาสั่งมาหลาย
เกรดประมาณใส่ประมาณนี้แหละครับผม
ครับก็จำกัดอายุพร้อมก็จัดส้นสูงน้ำ
ครับ
เพราะว่าพี่น้องหลงใส่ไปแล้วตอนนี้คือยังคือเห็นหลายตัว
ครับ
เห็นหลายตัวแล้วก็เห็นในรูปว่ามันคือยังมันใหญ่แท้นะครับที่เห็นในเฟซก็หลาย แต่ว่าเบิ่งอายุดีๆ
ครับ
บางเจ้านี่อายุแค่4 เดือน5 เดือนเนี่ยพี่น้องคิดเบิ่งโลดว่าพี่น้อง4-5 เดือนโตซ้ำใด นะครับอันนี้8-9 เดือนซ้ำใด
ครับ
นะครับบางคนว่าส่วนสูงบ่ถึง100อย่างเสียมันก็สิบ่เพียงแอวเฮาเด้ แต่รุ่นนี้นี่เพียงนมเลยเด้อครับนี่
สูงสูงสูงเพียงสูงไง
สูงใหญ่นะแล้วก็อ้วนสุดโตครับ
ครับ
นี่เอาไปเลี้ยงได้จังได้ก็มี29นี่เพราะว่าถือตัวละหมื่น
ครับเอามาเลยเอาพ่อเอาคือตัวละพี่น้องมักตัวใด
บัดนี้มาพิเศษครับ
พิเศษอีก
แม่ลูกตัวแม่เด้
ลูกตัวแม่
แม่ครับ
มันมีพิเศษอยู่ด้วยพี่น้อง
นี่ครับ
ก็เห็น
ลูกตัวแม่ตาสูงกว่า140
นั่นกินนมอยู่นั่นผู้ลางคนอาจสิคิดว่ามันเป็นลูกแม่ลูกกันบ่เนี่ยเอาให้เบิ่งจะๆนี่แหละครับ
นี่ครับ
แม่ใส่ประมาณ140ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ลูกแรก
ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกอายุประมาณ3ครับ2 เดือน3 เดือน
ลูก2 ถึง 3 เดือนตัวแม่เด้อครับพี่น้องงัวลูกแรกแม่ทับไปหรือท้องว่างอยู่
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างอันนี้สิจัดโปรให้พิเศษ
อันนี้สิจัดโปรให้พิเศษครับ
พิเศษงัวมีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่มีหยังครับ
ไม่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับได้สดพร้อม ลูกเป็นโบดนะครับแม่เป็นเครื่องอมพี่น้องนะลูก
คุณครับน้ำนมเต็มดังครับ
นี่นะครับไปแล้วกินนมยิ้มแล้วจะพาไปเล่นน้ำมูลูกทำงานก่อนไปหาแม่ก่อน
น้ำนมดีๆเลยครับนี่
ไปหาแม่ก่อนอย่าดื้อเด้อมาเร็วนี่น้ำนมนะครับพี่น้องน้ำนมเต็มปากเลยพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ออกมาทางนี้นะครับให้มาหากับแม่กันมาลูกมาเร็วเดินมาเดินมานี่สิจัดโปรนี่สิจัดว่าจังไหนเท่าไหร่
อันนี้สิจัดโปรนี่คัน19นี่เป๊ะได้ครับ2ตัว
19 2ตัวพี่น้องว่าจังไดนะครับเนาะนี่
แต่ว่ามันบ่มีพิเศษ
พยุงนี่ต้องจัดให้บ่ว่าอยู่แล้วคันว่าได้จัดโปรต้องพิเศษพิเศษที่สุดนะครับจาก19
จาก19เอาพิเศษที่สุดเลยครับเอาเป็นอีกขัดออกค่ารถเองก็สิบ่ปานใดว่ะ
เดี๋ยวสิส่งให้พร้อมเลยเตี๋ยวส่งให้เพิ่นด้วยคัน
เอาราคานี่เลย15
15
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรีอีก100 โลผมว่าใส่ประมาณ140นะครับแม่เพิ่นได้ลูกโต
อันนี้มันไทกี้ขี่แกนด้วยครับ
ครับผมนี่
140นี่มันไทกี้นะครับ
ลูกโบด
ลูกแม่ครับ
เครื่องดำจัดตัวแม่นะครับ
ถ้าเห็นมันขายนี่ลูกถึกแม่จ้อยๆถอมันก็ขาย22
บัดนี้ขอที่ถามนี่เมื่อกี้จะมีโปรส่งให้แล้วมีแบบมารับเองบ่มีพิเศษ
มารับเอง
กันรับเอง
มารับเอง คันมารับเองเอา 13 ครับ
คันมารับเองนี่เอา 13 พี่น้อง ผู้ใดมีรถมาใส่เอา
13 มาซื้อนี่
เออ นี่ คันบ่มีก็เอารถแก่รถพ่วงใส่มอไซค์มาเอาก็ได้
แม่นครับ
นะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวก็ 13 13,000 ถ้วนๆ เอารถมาแก่เอา อย่าพร้อมส่งให้ก็ 15,000
คุ้มบ่บัดนี้ คุ้ม
คุ้มเกิน
เพราะว่าคุ้ม เพราะว่าแม่มันอ้วนมันก็เป็นงัวโตอันนั้นแหละ
แต่ว่าผู้ใดหาทรงนี่อยู่ตัวนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องครับ คู่เบอร์แรกนี่ งามอีหลีตัวนี้
เอาไปจุด
นี่แหม
เดี๋ยวผมหันใส่เบิ่งทางสีมันดีๆ ครับ
มันงามเลยครับ อยากให้เบิ่ง
นี่
ไว้ไปใส่ก็ได้นี่แหม นี่แหม นี่แหม
ดีๆ
ตรงว่าเพิ่นตัวละล้านซื้อสมัยตะกี้ก็บ่งามปานนี้
แม่นครับ
เออ
เอานี่ เลือดร้อยนี่อยากอายแล้วครับนี่
ความลึกเบิ่งขวัญ
คันแม่นสมัยประกวด
เนาะ
งานมันเกี่ยวว่าหั่นนี่คักโพดหรอครับ ลูกแม่ลูกผสมที่ให้ลูกเก่งลูกดีนี่แหม
เนาะ นี่ละ บางตัวมันก็ให้ลูกงามหาพ่อใส่ดีๆ คือตัวนี้แหละพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้บ่ของพยุง
แม่นครับ ตัดหลายงอนมีทั้งเข้าทั้งออกนะครับ
ครับ
ทั้งเข้าทั้งออกหลายนะครับ งัวพี่น้องก็สนใจก็เข้ามาเบิ่งอยู่ฟาร์มได้ ฟาร์มก็อยู่บ้านโคกสูง ตำบลนาคานะครับ อำเภอวาปีปทุม มหาสารคามนะครับ
ครับ
พี่น้องถ้าได้สนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ
ครับ
มาเบิ่งอยู่ที่ฟาร์มได้นะครับ ตลอด เปิดตลอดนะครับ
ครับ
พี่น้องโทรมาสอบถามก็สอบถามได้ เรื่องราคาก็พิจารณาเอานะครับ ตอนนี้ก็สำหรับอยู่พยุงนะครับงัวทุกชุดมื้อนี้ก็มีเสื้อแขนยาวแจกตัวหนึ่ง
โอ้ แถมเสื้อพร้อม
มีเสื้อพร้อมนะครับ จากผู้สนับสนุน จากผู้สนับสนุนนะครับ แจกเสื้อพร้อม แล้วก็พยุงก็สิมียาพ่นคอก น้ำยาพ่นคอกให้ไปพร้อมนะครับ กระปุกไงนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเอามาแจกพี่แจกน้องนะครับ เป็นของฝากนะครับผม
ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ